เรื่องของ ถ้าเราจะให้อภัยนะคะด้วยความเต็มใจแต่เราจะมีวิธีการอย่างไรล่ะนะคะ ให้เราเขียนค่ะเขียนรายการ หนี้ทั้งหมดที่เราติดค้างคนอื่น แล้วก็รายการหนี้ทั้งหมดที่คนอื่นเขาติดค้างเรา ข้าพเจ้ากำลังพูดถึงหนี้สิน ของอาณาจักรฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่หนี้สินที่เป็นเงินทอง ให้เขียนลงบนกระดาษให้หมด ให้หมดเลยนะคะ จากนั้นก็พูดออกมาดังๆเลยว่ายกเลิก นะคะไม่มีใครติดค้างอะไรฉัน ฉันก็ไม่ได้ติดค้างอะไรใครทั้งนั้นนะคะ ดังนั้น ฉันขอยกเลิกหนี้นี้ทั้งหมดและขอมอบพวกเขาให้พระเยซู เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ดูแลการชดเชยในสิ่งที่ติดค้างเอาไว้นะคะ ถ้าคุณทำให้บางคนเขาชอกช้ำ คุณสามารถบอกกับคนคนนั้นได้อย่างแน่นอนว่าคุณรู้สึกเสียใจ แล้วก็ขอให้เขาน่ะให้อภัยแก่คุณ ได้โปรดอย่าเสียเวลาทั้งชีวิตของคุณไปกับการ พยายาม จะจ่ายทดแทนให้กับคนอื่นๆ ในสิ่งที่ คุณได้ทำต่อพวกเขาเลย นะคะเพราะว่ามันเป็นการเปล่าประโยชน์ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นนะคะที่สามารถชดเชยให้กับพวกเขาได้ ต่อไปนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ คุณสามารถนำเอาไปปฏิบัติได้ค่ะ ขณะที่ข้าพเจ้าเลี้ยงดูลูกๆของข้าพเจ้านั้น อารมณ์ของข้าพเจ้านั้นรู้สึกมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่มาก เนื่องจากว่าตัวข้าพเจ้าเองก็มีบาดแผลที่ถูกทำร้าย ในสมัยที่เป็นเด็ก และเพราะว่าข้าพเจ้าเคยถูกทำร้ายมาก่อนแล้วก็ยังไม่รู้จักวิถีของพระเจ้า สุดท้าย ตัวข้าพเจ้าเองก็ลงเอยด้วยการทำร้ายลูกๆของตนเอง ข้าพเจ้าตะเบงเสียง ตะโกนใส่ลูกๆอารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์ร้าย ไม่มีความอดทน หรืออะไรทั้งนั้น ข้าพเจ้าเป็นคนที่ เข้าถึงได้ยากแล้วก็เอาใจยากซะด้วย ข้าพเจ้าวางกฎเกณฑ์ต่างๆให้กับลูกๆข้าพเจ้าให้ความรักและการยอมรับแก่พวกเขาเวลาที่พวกเขาทำตามกฎเกณฑ์ แต่ข้าพเจ้าก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เวลาที่พวกเขาแหกกฎ ข้าพเจ้าไม่มีความประนีประนอม เวลานั้นข้าพเจ้าไม่ได้ตระหนักเลยว่า ตัวข้าพเจ้าเองปฏิบัติต่อลูกๆแบบเดียวกับที่ตนเองเคยได้รับมาในวัยเด็ก ซึ่งเป็นสิ่งที่คนที่เคยถูกทำร้ายส่วนใหญ่ก็ทำกัน ผลของการใช้ชีวิตอยู่ในสนามรบทางอารมณ์อยู่หลายปีก็คือ ลูกคนโตของข้าพเจ้านั้นมีอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่มั่นคง แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของบุคลิกภาพหลายๆอย่าง มันมีปัญหาระหว่างเราแม่ลูก มันมักจะมีวิญญาณแห่งความขัดแย้งอยู่เสมอ และเราก็เข้ากันไม่ได้เลย แน่นอนว่าหลังจากที่เราได้รับบัพติศมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วก็ได้ศึกษาพระวจนะพระเจ้า ข้าพเจ้าก็อยากที่จะซ่อมแซมความเสียหายในสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เป็นคนก่อ ข้าพเจ้าอยากจะชดเชยในสิ่งที่แม่เคยทำกับลูกมาก่อน คุณอาจจะกล่าวได้ว่า ข้าพเจ้าอยากจะชดเชยให้กับความเจ็บปวดที่ข้าพเจ้าทำกับเขาเอาไว้ ในความเป็นจริงก็คือ ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะต้องซ่อมแซมความเสียหายที่ข้าพเจ้าเป็นคนก่อขึ้นไว้ยังไงบ้าง ข้าพเจ้าพูดคำว่า ขอโทษ ขอโทษนะลูก แต่ข้าพเจ้าก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ตัวข้าพเจ้าเองตกลงไปในกับดักทางความคิดว่า ข้าพเจ้าควรจะให้ทุกอย่างที่เขาอยากได้ เพราะว่าแม่อย่างข้าพเจ้านั้นได้ติดค้างลูกคนนี้เอาไว้ และเวลานั้น ลูกของข้าพเจ้าก็เป็นคนแข็งๆ และก็ยังไม่ได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เขาเรียนรู้อย่างรวดเร็วว่าจะทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกผิดได้ยังไง เขาทั้งบงการทั้งควบคุมตัวของข้าพเจ้าทางด้านอารมณ์และความรู้สึก แล้วก็พยายามที่จะใช้ประโยชน์จากความสัมพันธ์ระหว่างข้าพเจ้ากับพระเจ้าที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน แล้ววันหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้ากำลังพยายามเรื่องพฤติกรรมของลูก เขาก็ตอบกลับมาว่า ลูกคงไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าแม่ปฏิบัติต่อลูกให้ถูกต้องซะตั้งแต่แรก ปฏิกิริยาของข้าพเจ้าก็เป็นไปตามปกติ สำหรับข้าพเจ้าในเวลานั้นก็คือเดินหลบไป แล้วก็รู้สึกแย่กับตนเอง เดินหลบออกไปเงียบๆไปอยู่อีกห้องหนึ่ง แต่อะไรก็ตามครั้งนี้พระเจ้า พระองค์ยุติธรรม พระองค์ทรงสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นบางอย่าง พระเจ้าบอกว่า ลูกรัก ลูกของเจ้าน่ะ มีโอกาสที่จะเอาชนะปัญหาเหมือนกับเจ้านะ แน่นอน เจ้าทำให้เขาเจ็บช้ำ เพราะว่ามีคนทำให้เจ้าเจ็บช้ำไง เจ้าเสียใจ แล้วก็กลับใจใหม่แล้วนี่ เจ้าทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เจ้าไม่อาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตของเจ้ามาพยายามแก้ไขในสิ่งที่มันได้เกิดขึ้นแล้วก็ทำลงไปแล้ว เราเองเราจะช่วยลูกของเจ้า ถ้าเขายอมให้เราช่วย เวลานั้น ข้าพเจ้ารู้ว่าข้าพเจ้าต้องพูดกับลูกในสิ่งที่องค์ผู้เป็นเจ้าได้ตรัสผ่านในใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทำอย่างนั้น แล้วก็ตัดสินใจว่า ต่อไป จะเลิกพยายามชดเชยให้เขาสักที แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพระเจ้า เขาเองก็ต้องพบกับความยากลำบากอยู่หลายปี แต่ในที่สุดเขาก็สามารถหันกลับมาเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า เขาได้รับการเยียวยารักษา แล้วก็ก้าวไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ได้ เวลานี้เขาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เข้มแข็งในพันธกิจของข้าพเจ้า และก็ยังเป็นเพื่อนที่ดี เป็นลูกที่ดี เป็นลูกที่น่ารัก และก็เป็นเพื่อนผู้รับใช้ในพระคริสต์ของข้าพเจ้าอีกด้วย ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจให้ทุกท่าน ให้หันมาตรวจสอบชีวิตของเราเอง แล้วก็ยินยอมให้พระเจ้าเป็นผู้ชดเชยให้กับเรา บำเหน็จของพระองค์นั้น ยิ่งใหญ่มาก เมื่อเป็นเรื่องของพระเจ้าแล้ว เราจะต้องพบกับการรอคอยอยู่เสมอ แต่ถ้าเรายังคงทำในสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกให้เราทำต่อไปเรื่อยๆ เราก็จะได้พบการทะลุทะลวง แน่นอนว่า เราจะยังทำผิดพลาดอยู่ แต่เมื่อเราทำผิดพลาดแล้ว ก็ขอให้เรากลับใจใหม่ แล้วก็เดินหน้าต่อไปค่ะ เมื่อเด็กเล็กๆ เริ่มหัดเดิน มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่เด็กเล็กจะเดินโดยที่เขาไม่หกล้ม ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาจะลุกขึ้นใหม่ อีกครั้ง แล้วก็อีกครั้ง แล้วก็มุ่งหน้าไปให้ถึงจุดหมาย ขอให้คุณมาหาพระเยซูเหมือนกับเด็กเล็กๆนั้น พระองค์จะทรงเหยียดแขน รอรับคุณอยู่ มุ่งหน้าไปหาพระองค์เลยค่ะ ถึงแม้ว่า คุณจะหกล้มอยู่บ้างอยู่บ่อยๆ แต่ก็ขอให้ลุกขึ้น แล้วก็เดินหน้าต่อไป ก่อนที่จะจบบท บทบทเรียนวันนี้นะคะ ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวย้ำถึงประเด็นนี้อีกครั้ง นั่นก็คือว่า บางครั้ง เราอาจจะตกลงไปในกับดักของการพยายาม จะ จองล้างจองผลาญ จองเวรจองกรรม คนที่ทำให้เราเจ็บช้ำ แต่บางครั้ง เราก็กลับเอาความเจ็บช้ำนั้นไปลงกับคนที่เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทรงตอบแทนให้กับเราค่ะ อิสยาห์บทที่หกสิบ หกสิบเอ็ด ข้อเจ็ดถึงแปดนะบอกไว้ว่า นะคะ แทนการอายของเจ้าทั้งหลาย เจ้าจะรับการตอบแทนสองส่วน แทนความอัปยศอดสูและการขายหน้า เขาทั้งหลายจะได้เปรมปรีในส่วนของเขา เพราะฉะนั้นในแผ่นดินของเขาทั้งหลาย เขาจะได้สองส่วนเป็นกรรมสิทธิ์ ความชื่นบานเป็นนิจจะเป็นของเขา เพราะเราคือพระเจ้าผู้รักความยุติธรรม เราเกลียดการโจรกรรมและความผิด เราจะให้การตอบแทนแก่ เขาทั้งหลายอย่างแน่นอน และเราจะกระทำพันธสัญญา นิรันดร์กับเขา ข้าพเจ้าไม่เคยเอาใจใส่พระธรรม พระคัมภีร์นะคะ ตอนนี้เลยนะ ก่อนหน้านั้นจนกระทั่งเมื่อหลายปีก่อนขณะที่ข้าพเจ้ากำลังนั่งศึกษาเกี่ยวกับการให้อภัยและปลดปล่อยหนี้ จู่ๆคำว่าตอบแทน ก็เป็นกุญแจสำหรับทุกๆคนเกิดขึ้น ทุกๆคนที่ถูกทำให้ชอกช้ำ เมื่อพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเองจะตอบแทนให้กับเรา นั่นก็หมายความว่าพระเจ้าองค์นี้จะเป็นผู้ที่จ่ายคืนเองในสิ่งที่ติดค้างอยู่ให้กับเรานะคะ ข้าพเจ้าจะพูดถึงเรื่องการอวยพรเป็นสองเท่าในภายหลังนะคะ พระคัมภีร์อีกหลายๆตอนได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งการตอบแทนและพระเจ้าแห่งการแก้แค้น นั้นพระคัมภีร์อิสยาห์บทที่ สี่สิบเก้า ข้อ สี่ เป็นข้อพระธรรมที่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงใช้ในชีวิตของข้าพเจ้า แต่ข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าได้ทำงานเปล่าได้ ข้าพเจ้าเปลืองแรงของข้าพเจ้าเปล่าๆ อนิจจัง แต่แน่ละ ความยุติธรรมอันควรตกแก่ข้าพเจ้าอยู่กับพระเจ้า และค่าตอบแทนของข้าพเจ้าอยู่กับพระเจ้าของข้าพเจ้า การแก้แค้น เป็นการพยายามจ่ายคืนแก่บางคน เพราะว่าคนเหล่านั้นได้ก่อความเสียหายเอาไว้ แต่ปัญหาก็คือการแก้แค้นเป็นสิ่งที่สูญเปล่าเสมอ มันไม่ได้นำความชอกช้ำออกไป หรือกอบกู้ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเลย แต่ที่จริงแล้วมันก่อให้เกิดความเจ็บปวด และความเสียหายมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำถ้าเราลงมือแก้แค้น แน่นอนว่าเขาจะได้ทำงานเปล่าดายอยู่หลายปี คำว่าเปล่าดายก็หมายความว่าเปล่าประโยชน์ ถ้าคุณทำงานเปล่าดายแล้วแล้วก็ความพยายามทั้งสิ้นของคุณมันก็เปล่าประโยชน์เช่นเดียวกัน ถ้าคุณพยายามจะจ่ายคืนแก่บรรดาคนที่ทำให้คุณเจ็บช้ำหรือจ่ายคืนแก่คนที่ทำให้คุณทำให้เขาเจ็บช้ำ มันก็มีแต่จะรังทำให้ให้เสียหายต่อร่างกาย ความคิดอารมณ์และความรู้สึก ซึ่งมันจะอ่อนเปลี้ยไปเท่านั้นนะคะ หลายๆครั้งคนที่เราเกลียดชัง และพยายามจะแก้แค้นอยู่นั้น เขาก็กำลังมีความสุข โดยที่ไม่รู้เลยว่า หรือแม้แต่ใส่ใจเลยว่า เราน่ะจะรู้สึกยังไง เพื่อนที่กำลังทนทุกข์อยู่ทุกคนที่ฟังอยู่นี้นะคะ นี่เป็นการเปล่าดายค่ะ ดังที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า ฉันได้ออกแรงไปโดยเปล่าประโยชน์ ความพยายามทั้งสิ้นของฉันมันไร้ผล กระทั่งฉันได้เรียนรู้ที่จะมองหาการตอบแทนจากพระเจ้าจริงๆ ค่าตอบแทนเป็นคำที่มีความหมายใกล้เคียงกับค่าชดเชยของคนทำงาน ถ้าคุณได้รับบาดเจ็บขณะที่ทำงานให้กับพระเจ้า พระเจ้าองค์นี้จะทรงชดเชยให้กับคุณ ค่าตอบแทนยังหมายถึงบำเหน็จด้วย ซึ่งปรากฏในพระคัมภีร์นะคะ ว่าพระเจ้าเองทรงเป็นผู้ที่ให้บำเหน็จแก่เรานะในปฐมกาลบทที่สิบห้าข้อหนึ่ง แต่พระองค์ทรงประทานบำเหน็จแก่เรา โดยทรงกระทำสิ่งที่พิเศษต่างๆแก่เรา นะคะ เช่น ความปิติยินดีเป็นล้นพ้น เหลือที่จะกล่าวได้นะในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อแปด นะ แล้วก็สันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อเจ็ด นะคะ พระเจ้าได้ทรงอวยพระพรชีวิตของข้าพเจ้าอย่างมากมาย และตลอดมาซะจนบ่อยครั้ง ข้าพเจ้าเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่า นี่มันเป็นความสุขที่ข้าพเจ้าได้รับจริงๆ รู้สึกดี และรับการอวยพรมากมายจริงๆ จิตใจของข้าพเจ้าเต็มไปด้วยความสุข ซึ่งก่อนหน้านั้นมันเคยเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความขุ่นเคืองอยู่เป็นเวลานาน ข้าพเจ้าเคยรู้สึกขมขื่น เป็นศัตรูกับคนอื่นๆ รู้สึกสงสารตนเอง มีอะไรก็ไปลงกับทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่พยายามจะมาแสดงความรักต่อข้าพเจ้า คุณต้องจดจำเอาไว้ให้ดี ถ้าจิตใจของคุณเต็มใจไปด้วยสิ่งไหน คุณต้องหล่อเลี้ยงตัวของคุณเองด้วยสิ่งนั้น เวลาที่คุณเต็มไปด้วยความโกรธ ความขมขื่น และความขุ่นเคืองใจ คุณรู้ไหม คุณไม่ได้เพียงแค่ส่งยาพิษต่อความสัมพันธ์กับคนอื่นเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งพิษร้ายต่อตัวเองคุณเองด้วยเช่นกัน สิ่งที่อยู่ในจิตใจของคุณ มันก็จะปรากฏออกมาในคำพูด ตอนที่คุณคุยอยู่นั่นแหละค่ะ นะคะ รวมทั้งมันจะปรากฏออกมาในทัศนคติ หรือแม้กระทั่งภาษากาย และน้ำเสียงของคุณด้วย ถ้าจิตใจของคุณมันเต็มไปด้วยความคิดหรือทัศนคติที่เป็นพิษร้ายแล้วล่ะก็ ไม่มีทางเลย ที่คุณจะป้องกันแม่ชีวิตของคุณตลอดชีวิตของคุณ ที่จะไม่รับผลร้ายจากมัน โปรดยกธุระเรื่องนี้ เรื่องของการทวงคืนนี้ให้กับพระเจ้าเถอะ พระเจ้าทรงเป็นผู้เดียวเท่านั้นที่จะทำสิ่งนี้ได้อย่างเหมาะสมที่สุด จงปรับความคิดจิตใจของคุณให้สอดคล้องกับวิถีทางของพระเจ้า แล้วพระองค์จะทรงเรียกเก็บหนี้ให้คุณแบบทุกเม็ดทุกตอน และจะชดเชยให้กับทุกความเจ็บปวดทั้งในอดีตที่มีอยู่ แล้วก็จะทำให้มันสามารถกลายเป็นผลดี ในอนาคตสำหรับคุณด้วย ถ้าคุณวางใจในพระเจ้าให้พระองค์ทำสิ่งนั้น พระเจ้าทรงสามารถกระทำให้การอัศจรรย์เกิดขึ้นจากความผิดพลาดต่างๆได้ ไม่ว่ามารมันจะตั้งใจทำลายชีวิตของคุณอย่างก็ตาม แต่พระเจ้าสามารถเปลี่ยนสิ่งใดก็ตามที่มารใช้เพื่อต่อต้านคุณ ให้กลายเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดผลดีต่อคุณได้ คุณต้องเชื่อเช่นนั้น ไม่เช่นนั้นแล้ว คุณก็อาจจะสิ้นหวัง นะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งสำคัญพี่น้องคะ พระเจ้าองค์นี้ จ่ายคืนทุกเม็ด และวิถีของพระเจ้าก็คือ มอบไปกับพระองค์ หน้าที่ของเราคือให้อภัยค่ะ แล้วก็มอบการแก้แค้นทั้งหมดให้เป็น พระเจ้าผู้เดียวเป็นผู้กระทำนะคะ พระเจ้ายุติธรรมแน่นอนนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ